นักขายรุ่นน้องหลายๆคน นักขายที่เข้ามาเป็นนักขายมือใหม่หลายๆท่าน มีความกลัว มีความกังวลว่าถ้าวันนี้เราพัฒนาเราทำดีกว่านักขายรุ่นเก่า มันจะทำให้เราเดินต่อในวงการนี้ลำบาก นั่นเป็นความเชื่อที่ผิด แน่นอนในหนึ่งองค์กรจะมีเซลล์มากกว่า 80% ที่เขาจะไม่พัฒนาตัวเอง ไม่ฝึกฝน ไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิต และแน่นอนในนั้นมันก็อาจจะมี 10 หรือ 20% ที่เขาเป็นคนที่ชอบการพัฒนา ที่เขาเป็นคนที่อยากจะฝึกฝนตัวเอง มีเป้าหมายในการทำงาน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองก้าวหน้า นักขายที่อยากพัฒนาตัวเองมันมีน้อย สิ่งที่คุณจะต้องทำคือเข้าไปแล้ว คุณก็เลือกได้ว่าคุณจะเป็นเซลล์ส่วนมาก หรือว่าคุณจะเป็นเซลล์ส่วนน้อย จะบอกว่าไม่ต้องกลัว มันก็คงบอกกันไม่ได้ในเรื่องนี้ แต่สิ่งที่อยากจะให้คิดคืออะไรที่จะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า จงเลือกสิ่งนั้น เพราะเราสามารถเลือกและคิดได้ว่าเราจะเลือกและทำอะไรให้ชีวิตเรา การเป็น top sales ไม่จำเป็นต้องทำตามสูตรใคร เพราะสูตรที่คุณใช้นั่นใช่ที่สุดแล้ว การแบ่งปันมันทำให้โลกนี้น่าอยู่ หากว่าคุณมีไอเดียมีแนวคิดอะไรเรื่องของงานขาย อยากจะแชร์ให้กับพี่น้องเราได้รู้ ก็แชร์ลงมาได้ใต้วิดีโอนี้